สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็มาสายหน่อยนะครับ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดในกระบวนการทำคลิปนะครับทำให้เนื้อหาในคลิปที่ผมโพสต์ไปเมื่อช่วงเช้านะครับ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องนะครับ ผมจึงต้องบันทึกคลิปแล้วก็โพสต์ใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่วันนี้ รายงานข่าวลิเวอร์พูลช้าอีกแล้วนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับ ในคลิปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้นะครับ ด้วยเรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์จากดิเลติกได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งล็อบเพจอดีตผู้จัดการทีมชาติเวลส์วัย ห้าสิบ ปี เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ให้กับทีมลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี แทนที่แบร์รี่ลิวตัสที่เพิ่งอำลาทีมไปแล้วนะครับ ซึ่งเพจมีประสบการณ์ในการคุมทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่และชุดเยาวชนมาก่อน และเคยนะครับพาทีมชาติเวลส์ไปเล่นยูโรและฟุตบอลโลกมาก่อนอีกด้วย สโมสรลิเวอร์พูลนะครับจึงเชื่อว่าประสบการณ์ของเพจจะช่วยยกระดับการพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ให้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลงานที่เขาเคยช่วยให้นักเตะลิเวอร์พูลหลายคนอย่างลูอิสคูมาร์โอเวนเบคแฮร์รี่วิลสันและเนโกวิลเลียมก้าวขึ้นสู่ทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่มาแล้ว ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางเจมส์เพียร์สนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของอดัมลาลาน่านะครับล่าสุดสื่อในอังกฤษหลายเจ้านะครับรวมถึงสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic ก็ได้ออกมารายงานตรงกันว่าอดัมลาลาน่าอดีตกองกลางมากประสบการณ์วัย สามสิบเจ็ด ปีได้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยการประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นหลังสัญญาของลาลาน่ากับเซาท์แฮมป์ตันกำลังจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับลาลาน่าเล่นฟุตบอลมาเป็นเวลานานเกือบ ยี่สิบ ปีโดยตลอดเส้นทางอาชีพค้าแข้งของลาลาน่าลาลาน่าลงสนามไปทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบเก้า เกม โดยลาลาน่านะครับได้ออกมาแถลงการว่าเขารู้สึกขอบคุณและซึ้งใจกับโอกาสและการสนับสนุนที่เขาได้รับมาโดยตลอดเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของเขา ซึ่งเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลของที่ของลาลาน่านะครับที่ผ่านมานั้นลาลาน่าเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลด้วยการเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เมื่ออายุ สิบแปด ปีในปี สองพันหก ร่วมกับนักเตะดาวรุ่งชื่อดังหลายคนในยุคนั้นอย่างแกเรตเบลและทีโอวอลคอตหลังจากการยืมตัวไปบอร์นมัธสั้นๆในปี สองพันเจ็ด ลาลาน่าก็กลายเป็นกำลังหลักของเซาท์แฮมป์ตัน ลาลาน่าช่วยพาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีในปี สองพันสิบสอง และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในปีเดียวกัน ตลอด สอง ช่วงเวลาที่อยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน ลาลาน่าทำประตูไปทั้งหมด หกสิบ ประตู และ สี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ จากการลงเล่น สอง ร้อยแปดสิบสาม เกม ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ ลัลลาน่าก็ย้ายมาที่ลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์และลงสนามไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เกม ซึ่งตลอด หก ฤดูกาลที่แอนฟิลด์นะครับลัลลาน่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยคว้า สี่ แชมป์สำคัญ รวมถึงพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับลิเวอร์พูลแม้ในฤดูกาลสุดท้ายกับลิเวอร์พูลลัลลาน่าจะไม่ได้ลงสนามมากนักก็ตาม แต่บทบาทและอิทธิพลของลัลลาน่านอกสนามก็มีความสำคัญกับทีมเป็นอย่างมากนะครับหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบ ลัลลาน่าย้ายไปร่วมทีมไบรตันดูแบบไร้ค่าตัวนะครับโดยลงเล่น หนึ่งร้อยสี่ เกม ตลอดสองตลอด สี่ ฤดูกาลที่ไบรตันก่อนที่ในเวลาต่อมาลัลลาน่าจะกลับมาเซาท์แฮมป์ตันอีกครั้งแบบไม่มีค่าตัวในฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ปัญหาการบาดเจ็บทำให้ลัลลาน่าลงสนามได้เพียง สิบแปด เกมในทุกรายการเท่านั้น ก่อนจะตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นนักฟุตบอลนะครับและไปรับหน้าที่เป็นหนึ่งในทีมงานโค้ชของซิมอนลักซ์ในช่วงท้ายอาชีพค้าแข้งนะครับ นอกจากนั้นแล้วลัลลาน่ายังเคยติดทีมชาติอังกฤษ สามสิบสี่ เกม ยิงได้ สาม ประตู และเคยถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ และชุดยูโร สองพันสิบหก อีกด้วยนะครับ การออกมาประกาศ การออกมาประกาศการแขวนสตั๊ดครั้งนี้ของอดัม ลัลลาน่านะครับ ถือเป็นการสิ้นสุดยุคสมัยของหนึ่งในกองกลางที่มีสไตล์การเล่นอันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครที่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับสโมสรและทีมชาตินะครับ ด้านเจมส์เพียร์สนะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความนะครับเล่าเรื่องลัลลาน่าสมัยที่อยู่กับลิเวอร์พูลในมุมที่แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับไว้หลายเรื่องเลยนะครับโดยเจมส์เพียร์สนะครับได้ออกมาเขียนไว้ว่าจุดสูงสุดในอาชีพของลัลลาน่าก็คือการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบสี่ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แม้ในช่วงแรกลัลลาน่าจะต้องเจอกับความกดดันอย่างหนักหลังย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วลัลลาน่าก็ได้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่เปรียบเสมือนหัวใจของระบบ Gegenpressing ที่คล็อปนำมาใช้งานลัลลาน่าไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ทักษะทางเทคนิคและการทำงานหนักแต่ยังเป็นผู้มอบพลังงานและเป็นผู้กำหนดมาตรฐานการฝึกซ้อมที่สูงให้กับทีมอีกด้วยแม้ในช่วงท้ายอาชีพกับลิเวอร์พูลลัลลาน่าจะเผชิญปัญหาการบาดเจ็บและมีโอกาสลงสนามน้อยลงแต่คุณค่าของลัลลาน่าในฐานะผู้นำในห้องแต่งตัวและเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำแก่นักเตะดาวรุ่งอย่างเคอร์ติส โจนส์หรือฮาวิเอลเลียตแล้วนั้นประเมินค่ามิได้นะครับ ด้านเป๊ปไรเดอร์นะครับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของคล็อปเชื่อว่าทุกครั้งที่ลัลลาน่าลงสนามลัลลาน่าจะช่วยทำให้ทีมคุณดีขึ้นกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะลัลลาน่าเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทสูงมากความสามารถในการเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีถือเป็นจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมของลัลลาน่านอกจากเรื่องในสนามที่ลัลลาน่าจะช่วยทำให้ทีมดีขึ้นแล้วนะครับในห้องแต่งตัวลัลลาน่าก็มักคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมรอบข้างอยู่เสมอตอนอยู่ลิเวอร์พูลนะครับเป๊ปไรเดอร์ถึงกับพูดเลยว่าระหว่างที่นักเตะลิเวอร์พูลอยู่ในห้องแต่งตัวลัลลาน่าทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับเพื่อนร่วมทีมถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคล็อปและลัลลาน่าตอนอยู่ลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นไปด้วยดีมาโดยตลอด คล็อปเป็นบุคคลสำคัญนะครับที่คอยให้กำลังใจลัลลาน่าตอนที่ลัลลาน่าเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่ลิเวอร์พูลในช่วงแรกและคล็อปนะครับก็รู้สึกซึ้งใจและขอบคุณลัลลาน่าที่ลัลลาน่าก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญที่ช่วยทำให้ทีมลิเวอร์พูลได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวของอดัมลัลลาน่าที่ทบที่ผมนำมาเล่าในวันนี้นะครับก็ขอให้ลัลลาน่านั้นโชคดีกับเส้นทางใหม่ในอนาคตของตัวเองที่รออยู่ข้างหน้านะครับผม ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของควอนซ่ากันนะครับล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงานว่าดีลซื้อขายควอนซ่าระหว่างลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นนั้นทางลิเวอร์พูลได้ใส่เงื่อนไขสามารถซื้อควอนซ่ากลับสู่ทีมได้ในราคาประมาณ หกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบหก แต่จะใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับก็เรียกได้ว่าดีลควอนซ่านะครับก็ใกล้น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นออกมาประกาศข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของมิลอสเคอร์เคสนะครับล่าสุดเดวิดออนสตีนนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการพอดแคสต์ว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ออกมาประกาศข่าวเรื่องมิลอสเคอร์เคสอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นเพราะติดปัญหาทางด้านเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังไม่ประกาศข่าวเรื่องเคอร์เคสอย่างเป็นทางการนะครับก็มารอดูไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้กันแน่นะครับที่ลิเวอร์พูลจะประกาศข่าวเรื่องเคอร์เคสอย่างเป็นทางการเสียทีนะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของนูนเยสกันนะครับล่าสุดอัลเฟโด เปดูล่านักข่าวสายบอลอิตาลีที่มีผู้ติดตามมากกว่า สามแสนคนทาง X นะครับได้ออกมารายงานผ่านทาง Caught Offside ว่าดีลซื้อขายนูนเยสระหว่างลิเวอร์พูลและนาโปลีนั้นยังไม่มีความคืบหน้ามากนักเนื่องจากนาโปลีนะครับต้องการจ่ายเงินค่าตัวนูนเยสแค่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ลิเวอร์พูลต้องการเงินเพิ่มอีก หก ล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทั้งนาโปลีและลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองสโมสรจะสามารถตกลงกันได้นะครับนี่ก็เป็นอัปเดตข่าวล่าสุดเรื่องนูนเยสนะครับดูทรงแล้วดีลนูนเยสน่าจะยืดเยื้อนะครับแม้ใจนูนเยสจะไปอยู่ที่นาโปลีแล้วก็ตามในเวลานี้ก็นะครับ ประเด็นต่อมามาต่อกันที่เรื่องของเยอเกเรสกันนะครับจากกรณีที่เซมเจอร์นัลสื่อโปรตุเกสออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อกับตัวแทนวิกเตอร์ วิกตอร์ เยอเกเรส กองหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วนะครับ ล่าสุด ที เอ็น ที Sport ช่องกีฬาแบบเสียเงินจากสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์นะครับ ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับไม่สนใจซื้อเยอเกเรสแต่อย่างใดนะครับ แม้ช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะไปแล้วหลายคน และยังจะซื้อนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมอีกก็ตามนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเรื่องเยอเกเรสกับลิเวอร์พูลซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับผมก็เชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าลิเวอร์พูลไม่ซื้อเยอเกเรสแน่นอนนะครับ เพราะเดวิดออนสตีนและโรมาโน่ก็ยืนยันเมื่อวันก่อนเลยว่าสองนักเตะกองหน้าที่ลิเวอร์พูลสนใจซื้อในเวลานี้มีแค่อิซักและเอกิติเก้เท่านั้นนะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับ มาปิดท้าย กันที่เรื่องเงินของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดเดฟพาวนักข่าวสายหงส์จากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความนะครับเล่าสถานะทางการเงินของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลยังสามารถใช้เงินซื้อนักเตะเพิ่มได้อีกถึง สองร้อย ล้านปอนด์นะครับโดยไม่ละเมิดกฎ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะใช้เงินไปแล้วมากกว่า สองร้อยสิบหก ล้านปอนด์นะครับกับนักเตะใหม่ ห้า รายอย่างฟลอเรียนเวียร์ตซ์ มิลอสเคอร์เคส เจเรมี่ฟิมปง จอร์จี้มามาดัชวิลลี่ และอาร์มินเป็กซี่ไปแล้วก็ตามนะครับโดยดีลมาของมามาดัชวิลลี่นับเป็นดีลของซัมเมอร์นี้นะครับแม้จะซื้อตัวสำเร็จตั้งแต่ปีก่อน อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลยังมีงบเหลือเฟือในการเสริมทีมต่อไป เพราะช่วงก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ได้ซื้อนักเตะมากนักทำให้ค่าตัดจำหน่าย amortization ในบัญชีของสโมสรอยู่ในระดับต่ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ลิเวอร์พูลซื้อเฟเดริโก เคียซ่ามาในราคาประมาณ สิบ ล้านปอนด์และเซ็นสัญญา สี่ ปี เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับ ส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลมีค่าตัดจำหน่ายที่ต้องลงในบัญชีเพียงปีละ สองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ตลอดระยะเวลา สี่ ปีของสัญญานะครับ ซึ่งในทางบัญชีแล้วนะครับ เมื่อสโมสรซื้อนักฟุตบอลค่าตัวที่จ่ายไปนะครับ จะถูกจัดเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนของสโมสร ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่หมดไปในปีเดียว เพราะนักฟุตบอลจะสร้างประโยชน์ให้กับสโมสรตลอดอายุสัญญาของเขาไปอีกหลายปีนะครับ แทนที่จะบันทึกค่าตัวก้อนใหญ่ทั้งหมดเป็นค่าใช้จ่ายในปีที่ซื้อนะครับ สโมสรจะนำค่าตัวนั้นมาหารเฉลี่ยตามจำนวนปีของสัญญา ซึ่งตามกฎของยูฟ่าและกฎของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนะครับ จะจำกัดการนะครับตัดค่าตัดจำหน่ายสูงสุดอยู่ที่ ห้า ปีนะครับ แม้ว่านักเตะจะเซ็นสัญญายาวมากกว่านั้นก็ตามนะครับ โดยณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลมีค่าตัดจำหน่ายรวมทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ต่อปีนะครับ ที่ต้องลงบัญชีเท่านั้นนะครับ หลังลิเวอร์พูลได้ตัว ห้า นักเตะอย่างฟลอเรียนเวียร์ตซ์ มิลอส เคอร์เคส เจเรมี่ ฟริมปง และมามาดัชวิลลี่ รวมถึงอาร์มินเปสซี่มาร่วมทีมนะครับ ทั้งนี้นะครับ อาร์เน่อ ชล็อตและริชาร์ด ฮิวจ์มีแผนเสริมผู้เล่นเพิ่มในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและกองหน้าตัวเป้าอีก ซึ่งลิเวอร์พูลนะครับเชื่อว่านักเตะใหม่ที่ลิเวอร์พูลซื้อมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จะใช้งานไปได้อีกหลายปีแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลจากเดฟพาวและข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรื่องค่า จำหน่ายที่ผมไปหาข้อมูลมาฝากนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะซื้อใครเพิ่มอีกนะครับ แต่ณเบื้องต้นณตอนนี้นะครับ แม้จะดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะเสียเงินไปเยอะ แต่การลงบัญชีซื้อนักเตะก็ลงค่าตัดจำหน่ายณตอนนี้ไปเพียงแค่ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการซื้อนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่ผิดกฎ พี เอส อาร์ นะครับผมและไม่น่าจะผิดกฎ พี เอส อาร์ นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวที่ผมนะครับมามาฝากในคลิปวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม